สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ ห้า เมษายนค่ะ อยู่กับดิฉันวิมลวรรณเศรษฐถาวรนะคะ ติดตามภาพรวมการลงทุนรวมไปถึงประเด็นเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศรวมไปถึงในประเทศค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราต้องบอกว่ามีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ ปิดตลาดกันไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง จุด มูลค่าการซื้อขายนะคะ หกหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท แต่ว่าต่างชาติยังส่งสัญญาณนะคะ มีการเข้ามาซื้อในตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ นักลงทุนมีการขายเพื่อปิดความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตลาดหุ้นบ้านเราหยุดทำการ หนึ่งวัน และในขณะเดียวกันยังคงจับตากันด้วยนะคะ ว่ารัสเซียจะมีการชำระหนี้พันธบัตรได้ตามที่สัญญากันไว้ด้วยหรือเปล่านะคะ ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันค่ะ สถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นสงครามรัสเซียยูเครนถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ที่นักลงทุนยังคงต้องติดตามกัน เพราะว่ามีผลต่อในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจการเงินการลงทุน รวมไปถึงในเรื่องของวิกฤตพลังงานแล้วก็ราคาน้ำมันกันด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการติดตามกันแล้วพบว่ารัสเซียบอกว่าประเทศที่ไม่เป็นมิตรนะคะ ถ้าต้องการจะซื้อก๊าซจากรัสเซีย จะต้องมีการจ่ายเงินเนี่ยเป็นค่าเงินรูเบิลค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านของเยอรมนีเขามีการออกมาบอกแล้วนะคะว่าถ้าต้องจ่ายเงินเป็นรูเบิลเนี่ยก็ไม่จ่ายดีกว่า และที่สำคัญก็ไปมองหาก๊าซแหล่งอื่นดีกว่านะคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเยอรมนีนั้นเขาก็เตรียมที่จะยึดก๊าซพรอมของรัสเซียแล้วด้วยนะคะ ซึ่งก๊าซพรอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียค่ะ นายโรเบิร์ต ฮาเบกนะคะ รัฐมนตรีเศรษฐกิจของเยอรมนี มีการเปิดเผยนะคะว่าบริษัทในเครือในเยอรมนีของบริษัทก๊าซพรอม ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซีย จะเข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจหน่วยงานเครือข่ายของรัฐบาลกลางเยอรมนีค่ะ หลังจากก๊าซพรอมนะคะ มีการประกาศว่าบริษัทจะถอนการดำเนินงานออกจากเยอรมนี ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างสองประเทศค่ะ เนื่องจากรัสเซียนะคะ บังคับใช้สกุลเงินรูเบิลในการชำระค่าก๊าซโดยเขามีการแถลงต่อสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็บอกว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ พร้อมเสริมว่าก๊าซพรอมเยอรมนีดำเนินการด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในเยอรมนี ดังนั้นนะคะจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับอุปทานก๊าซ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อรับประกันเสถียรภาพของอุปทานก๊าซในเยอรมนีค่ะโดยเขาแสดงความกังวลด้วยนะคะ ต่อสถานการณ์ทางกฎหมายที่ไม่ชัดเจนของบริษัท หลังจากที่รัสเซียนั้นตัดสินใจหยุดการดำเนินงาน พร้อมเรียกร้องนะคะ การเคลื่อนไหวดังกล่าวว่าเป็นการละเมิดข้อกำหนดการรายงานของกฎหมายการค้าต่างประเทศด้วยค่ะ ยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องติดตามด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าในเรื่องของรัสเซียยูเครนนั้น เขาอาจจะมีการพูดคุยกัน หรือว่ามีการส่งสัญญาณที่จะตกลงกัน แต่ก็ดูเหมือนว่ายังการเจรจานั้นยังไม่เป็นที่ข้อสำเร็จนะคะ หรือว่ายังไม่บรรลุผล เลยอาจยังคงเป็นประเด็นเป็นหนังม้วนยาวที่ทำให้เราต้องติดตามกันด้วยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เรายังคงให้ความสำคัญกันอยู่ โดยเฉพาะที่จีนนะคะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนั้น ยังคงทะยานขึ้นไม่หยุดเลยนะคะ ล่าสุดทางด้านของเซี่ยงไฮ้เขาก็บอกว่า จริงๆแล้ววันนี้เซี่ยงไฮ้เขาจะต้องมีการคลายการล็อกดาวน์กันแล้วด้วย แต่พอตัวเลขปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์ยังไม่มีการกำหนดนะคะว่าจะหยุดหรือว่าปลดการล็อกดาวน์ได้วันไหนค่ะนครเซี่ยงไฮ้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงินหลักของจีน ได้มีการยกระดับความเข้มงวดด้านการขนส่งในวันนี้ค่ะ หลังการทดสอบเชื้อทั่วเมืองขนาดใหญ่ ทำให้พบยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พุ่งขึ้นกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน และยังไม่มีท่าทีนะคะ ว่าจีนจะยอมคลายล็อกดาวน์ในเร็ววันนี้ค่ะ แผนการช่วงแรกนะคะ นครเซี่ยงไฮ้หวังที่จะเพิ่มความเข้มงวดอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจให้น้อยที่สุดแต่ในภายหลังนะคะ ก็ต้องมีการปรับแผนการล็อกดาวน์สองฝั่งเมืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ คณะเจ้าหน้าที่พยายามที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครั้งใหญ่ที่สุดในพื้นที่ โดยครั้งแรกนะคะที่มีการล็อกดาวน์ในฝั่งเขตตะวันตก มีกำหนดสิ้นสุดในวันนี้ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันทางการนะคะ เขายังตัดสินใจขยายระยะเวลาออกไป จนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่จากเมืองอื่นๆของจีนนะคะ ประมาณ สามหมื่นแปดพัน คน ก็ได้เดินทางมาประจำการที่เซี่ยงไฮ้กันด้วย ซึ่งรายงานจากสำนักข่าวจีนก็ระบุนะคะ เป็นปฏิบัติการทางการแพทย์ระดับชาติที่ใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่มีการล็อกดาวน์เมืองอู่ฮั่นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อาจจะต้องบอกว่าจีนนะคะ ตอนนี้กลับมาเผชิญกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้เลยเรายังจำกันได้ต้นตอมาจากที่อู่ฮั่น แล้วก็มีการล็อกดาวน์กันที่อู่ฮั่น สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น แล้วก็จีนก็มีความพยายามที่จะปกป้องนะคะ ใช้นโยบาย ซีโร่โควิด เป็นศูนย์ของจีน แต่ดูเหมือนว่ายังไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ ผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เลยอาจจะต้องมีการล็อกดาวน์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ จีนยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ เพราะว่าการล็อกดาวน์ของเขานั้นไม่มีการเปิดประเทศเลยเนี่ยก็จะมีผลต่อในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกัน ติดตามกันต่ออีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของเขานั้น ก็อาจจะย่ำแย่เช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านของศรีลังกานะคะ ตอนนี้มีการแต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารคนใหม่กันแล้วด้วย และที่สำคัญเตรียมขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ ให้เข้ามาดูแลในเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ตอนนี้อาจจะชะลอตัวลงไปด้วยค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะว่าราคาพันธบัตรของรัฐบาลศรีลังกาปรับตัวลดลงอย่างหนักหลังรัฐบาลเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อที่เร่งตัวกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะคะนายพีนันดาลันวีรสิงห์รองผู้ว่าการธนาคารกลางศรีลังกาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าการธนาคารกลางคนใหม่โดยจะเข้ารับตำแหน่งในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ค่ะเพื่อเป็นการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งรุนแรงของประเทศและเร่งเริ่มการเจรจาขอความช่วยเหลือกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนหน้านี้นะผู้ว่าการแบงก์ชาติคนเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่มีการขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะคะซึ่งก็เป็นความคิดเห็นและก็นโยบายที่สวนทางกันกับผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นี้ด้วย โดยก่อนหน้านี้นะคะศรีลังกาได้ขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ พร้อมตั้งเป้าหมายการลดการขาดดุลการค้าไว้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ ประเมินว่าศรีลังกาต้องใช้เงินช่วยเหลือนะคะ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อเป็นการพยุงสถานะการเงินของประเทศ โดยหาก ไอ เอ็ม เอฟ นะคะตัดสินใจปล่อยเงินกู้ต่อ ก็จะกลายเป็นมาตรการช่วยเหลือทางการเงินรอบที่ สิบเจ็ด ที่ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะอนุมัติให้กับศรีลังกา ที่ต้องแลกมาด้วยเงื่อนไขมากมายค่ะ เช่นในเรื่องของการปฏิบัติตามเป้าหมายทางการคลังอย่างเข้มงวด ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าตอนนี้หลากหลายประเทศเลยอาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะทำให้ชะลอตัวลงด้วยนะคะ อย่างวันนี้เองทางด้านของเศรษฐกิจไทยค่ะ กกร.ก็มีการปรับเป้าหมาย จี ดี พี หรือว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในปีนี้ลงด้วยนะคะ แต่ก็มองว่าเป้าในเรื่องของการส่งออกนั้น ก็ยังคงคาดหวังกันไว้ว่าน่าจะสามารถทำได้ค่ะโดยวันนี้นะคะทางด้านของที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือว่ากกลนะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยสภาหอการค้าไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทยค่ะ ได้มีการปรับกรอบประมาณการเศรษฐกิจไทยหรือว่า จี ดี พี ในปีนี้ เป็นขยายตัว สองจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะคะที่มองว่าจะขยายตัว สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับปรับเพิ่มอัตราเงินเฟ้อเป็น สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากเดิมที่คาดว่าจะอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนการส่งออกยังคงเป้าหมายเดิมนะคะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมมองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงต้องเผชิญกับความเสี่ยงรอบด้าน แรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มสูงสุดในรอบ สิบ ปี แต่ยังคาดว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะเติบโตได้ค่ะ ทางด้านของประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรท นายชัยชาญเจริญสุขก็มีมุมมองเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งออกนะคะ แล้วก็มีมุมมองเกี่ยวกับผลกระทบจากการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งท่านก็บอกนะคะว่ามาตรการตอบโต้ด้านการค้าและการเงินของประเทศสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป มีผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของต้นทุนภาคการผลิต ทั้งจากราคาพลังงานและราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวสูงขึ้น เช่นเหล็กนะคะ ธัญพืช เซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งอาจจะส่งผลให้คำสั่งซื้อจากคู่ค้าลดลงบางส่วนค่ะโดยมองว่าหากสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนยังคงยืดเยื้อ อาจจะกระทบต่อการส่งออกในไตรมาสที่สองได้นะคะ โดยอาจจะมีคำสั่งซื้อลดลงประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ส่งออกของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จะเติบโตได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือทั้งปีนะคะ การส่งออกมูลค่ารวมจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐบนสมมติฐานนะคะว่าราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนต้องไม่ยืดเยื้อค่ะ ซึ่งถ้ายืดเยื้อนะคะอาจจะนำไปสู่ปัญหาความชะงักงานด้านวัตถุดิบและการขนส่งได้ค่ะ เป็นการฉายภาพให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งปัจจัยจากต่างประเทศแล้วก็ปัจจัยจากในประเทศค่ะ ส่วนช่วงต่อไปนะคะ ยังมีเทรนด์ในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการและสุขภาพที่น่าสนใจ จะมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะชวนคุณผู้ชมมาดูเทรนด์นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอุตสาหกรรมทางการแพทย์ แล้วก็บริการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของสุขภาพค่ะ แน่นอนนะคะว่าเทรนด์นี้กำลังเติบโตไปทั่วโลกเลย ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยนะคะ จนเป็นที่มาให้เกิดหลักสูตร ดับเบิลยู เอช บี รุ่นที่สองค่ะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนั้นนะคะ ไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
อุตสาหกรรมทางการแพทย์และบริการสุขภาพ มีแนวโน้มเติบโตขึ้นทุกปีไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเกือบทุกประเทศ โดย Global Wellness Institute หรือสถาบันด้านสุขภาพสากล ประมาณการว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจเพื่อสุขภาพของโลกจะมีมูลค่าถึง เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองร้อยสามสิบ ล้านล้านบาท จากการเล็งเห็นโอกาสเติบโตของธุรกิจ Wellness and Healthcare และเพื่อเตรียมความพร้อมให้ไทยเป็นศูนย์กลางบริการสุขภาพและการแพทย์โลก ตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาล จึงมีการจัดหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity Program for Executives รุ่นที่สอง หรือหลักสูตรโอกาสธุรกิจสุขภาพและการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่สอง ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดล บริษัทไทยพัฒนาสุขภาพจำกัด กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด และ The Department of Community and Global Health มหาวิทยาลัยโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูง ทั้งภาครัฐและเอกชน และภาควิชาการ สามารถทำงานร่วมกันแบบเครือข่าย และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้
เป้าประสงค์ของการจัดเนี่ยนะคะก็เป็นการที่เราอยากจะสร้างแพลตฟอร์ม ให้กลุ่มธุรกิจ wellness กลุ่มธุรกิจบริการทางการแพทย์ และกลุ่มธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรม เกี่ยวกับสุขภาพและการแพทย์เนี่ยนะคะได้มาสร้างเครือข่ายธุรกิจใหม่กัน นะเราจะได้ช่วยกันคิดนวัตกรรมธุรกิจใหม่ๆให้สามารถที่ขยายไปได้ ในส่วนที่สองก็เป็นเวทีให้นักวิชาการหรือนักวิจัยนะคะ ได้มาพบกับ นักธุรกิจหรือที่เราเรียกว่าผู้ที่สามารถที่เป็นผู้ลงทุนให้ได้หรือ investor นั่นเองนะคะจะได้ไปขยายผลในเชิงพาณิชย์ให้ได้มากขึ้นจากงานวิจัยต่างๆประเด็นที่สามก็คือเราอยากให้เป็นเวทีที่ นักธุรกิจเนี่ยนะคะเขาได้มาพบกับ regulator หรือผู้บริหารระดับสูงของกรมในกระทรวงที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกรมทางด้านสุขภาพ แล้วสุดท้ายเมื่อเรา เราดึงนะคะคนเก่งๆคนดีๆและมีศักยภาพสูงมากเนี่ยมาพบกันเราก็สนับสนุนให้จัดโครงการเขาเรียกว่ากิจกรรมเพื่อสังคมแต่เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสุขภาพของคนในกลุ่มที่ด้อยโอกาส
สำหรับปีนี้ ห้า องค์กรภาคีได้จัดการอบรมหลักสูตร ดับเบิลยู เอช บี รุ่นที่ สอง โดยครอบคลุมชุดความรู้ ห้า หมวด ได้แก่ หนึ่ง การสร้างความเป็นเลิศในการให้บริการด้านสุขภาพเชิงรุก และการแพทย์แบบครบวงจรของประเทศไทย ในระดับนานาชาติ สอง ความสำคัญของ Wellness และธุรกิจใหม่เกี่ยวกับ Wellness สาม ธุรกิจเกี่ยวกับผู้สูงอายุ สี่ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีคลาวด์ เทคโนโลยีบล็อกเชน และเมตาเวิร์สในบริการสุขภาพ และการรักษาพยาบาล ห้า ธุรกิจที่เป็น New S-Curve ในอุตสาหกรรมการแพทย์ในวิถีใหม่ เช่น การพัฒนาสมุนไพรและกัญชาสู่ตลาดโลก เทคโนโลยีจีโนมสเต็มเซลล์ ธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพและอาหารเสริม
เรื่องของบริการทางการแพทย์การสุขภาพเนี่ย ก็เป็นทิศทางของอนาคตนะครับ เราคงเห็นว่าเรื่องของ New S Curve นะครับต่างๆเนี่ยก็เน้นอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี นั้นการมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีวิชาการใหม่ๆเนี่ย จะเป็นการทั้งเพิ่มมูลค่าให้กับ เรื่องของการแพทย์การสุขภาพเดิมๆนะครับ อันที่สองแน่นอนครับถ้าเราจะไปแข่งขันในตลาด นานาชาติและตลาดระดับโลก เอ่อเรื่องของเทคโนโลยีต้องเข้ามามีส่วนอย่างมากนะครับ เราคงเห็นว่าเรื่องใหม่ๆ อย่างเช่นเรื่องของ precision medicine นะครับ ที่เราเรียกว่าการแพทย์ ก้าวหน้าและเฉพาะเจาะจงนะครับหรือเรื่องจีโนมนะครับหรือว่าเรื่องของ การรักษาแบบ Metaverse อะไรต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องที่เอาเทคโนโลยีมาประกอบกันผมคิดว่าในหลักสูตรนี้ก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆ มากมายนะครับ ทั้งเรื่องกลไกการทำงานร่วมกันเกิด network การทำงาน ได้ข้อเสนอในทางวิชาการได้รูปแบบโมเดลต้นแบบนะครับต่างๆ
หลักสูตร ดับเบิลยู เอช บี รุ่นที่ สอง จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมทางการแพทย์ และบริการสุขภาพเชิงรุกในประเทศ สู่ระดับนานาชาติ และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้ในอนาคต โดยหลักสูตรกำลังเปิดรับสมัครผู้เข้าอบรม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้
ผู้ประกอบการที่สนใจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ Wellness and Healthcare นะคะ อาจจะใช้เวทีนี้หรือว่าหลักสูตรนี้ล่ะค่ะ เข้ามาต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงต่อไปมาดูกันนะคะ มุมมองจากทางด้านของนักวิเคราะห์ รวมไปถึงผู้จัดการกองทุนต่อตลาดหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่สองค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาดูมุมมองในเรื่องของทิศทางการลงทุนเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่สองกันค่ะ วันนี้ทางด้านของสมาคมนักวิเคราะห์นะคะ มีการเปิดเผยตัวเลขมุมมองในเรื่องของทั้งภาวะเศรษฐกิจรวมไปถึงทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่ะ ช่วงไตรมาสที่สองนะคะ ทางด้านของเลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน คุณสมบัตินาราวุฒิชัยนะคะ ก็มีการเปิดเผยนะคะว่าความคิดเห็นของนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนต่อมุมมองในด้านการลงทุน และคาดการณ์ทิศทางดัชนีราคาหุ้นไทย บนสมมติฐานค่ะ จี ดี พี ปีนี้นะคะ ที่ผู้ตอบทุกรายมองว่าเป็นบวก ผู้ตอบที่ให้ตัวเลขต่ำที่สุดก็คือ จี ดี พี สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ลดลงจากการสำรวจครั้งก่อนด้วยขณะที่ผลสำรวจความคิดเห็นของนักวิเคราะห์นะคะ และผู้จัดการกองทุน สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มองว่าดัชนีราคาหุ้นไทยในช่วงไตรมาสที่สอง มีแนวโน้มไซด์เวย์หรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปมากจากสิ้นไตรมาสแรกค่ะ ขณะที่ผู้ตอบแบบสอบถาม สี่สิบจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ มองไปในทิศทางลบ และ สิบสี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ มองว่าตลาดหุ้นไทยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวกสำหรับดัชนีราคาหุ้นไทยณสิ้นไตรมาสที่สองนะคะ มองว่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด จุด เป้าหมายดัชนีณวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด จุดค่ะ ปัจจัยที่มีผลบวกต่อดัชนีราคาหุ้นไทยในปีนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของฟันโฟจากต่างประเทศสู่ตลาดทุนไทย ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน แนวโน้มสถานการณ์วัคซีนและโควิดในประเทศไทยค่ะ ส่วนปัจจัยลบนะคะ ก็คือในเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา ปัจจัยด้านการเมืองในประเทศ ตามมาด้วยปัจจัยด้านเศรษฐกิจต่างประเทศ และมาตรการการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี สำหรับการลงทุนในปีนี้นะคะ แนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหมวดธุรกิจค้าปลีก ธนาคาร ท่องเที่ยวและสื่อสาร ขณะที่ให้ลดน้ำหนักการลงทุนนะคะ ในหมวดธุรกิจปิโตรเคมี พลังงาน สาธารณูปโภค ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ มีหุ้นแนะนำด้วยนะคะ ก็คือ บี ดี เอ็ม เอส เค-Bank และ Makro ค่ะ เป็นในเรื่องของมุมมองนะคะ จากนักวิเคราะห์ แล้วก็ผู้จัดการกองทุนนะคะ ที่มีต่อตลาดหุ้นไทยค่ะมาต่อกันที่ข่าวจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ที่ล่าสุดบอกว่ามีการยกเครื่องแพลตฟอร์มเลยนะคะ เอส ซี บี Business Anywhere ค่ะ เพื่อเป็นให้ลูกค้านะคะ ธุรกิจบริการได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทางด้านของคุณธนวัฒน์กิติสุวรรณผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน จี ที เอส and Ecosystem ธนาคารไทยพาณิชย์ มีการเปิดเผยนะคะว่าธนาคารได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์ม Digital Banking เอส ซี บี Business Anywhere ค่ะสำหรับลูกค้าธุรกิจของธนาคารให้ดีมากยิ่งขึ้นในทุกมิติ เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจภายใต้สภาพแวดล้อมใหม่ๆ และสร้างประสบการณ์ธนาคารดิจิทัลที่ smart ยิ่งกว่าอย่างครบวงจรโดยจุดเด่นของการพัฒนา เอส ซี บี Business Anywhere นะคะในเฟสนี้ประกอบไปด้วยการบริการธุรกรรมเงินโอนต่างประเทศสำหรับธุรกิจที่ครอบคลุม สิบแปด สกุลเงิน ระบบแนะนำบริการโอนเงินชำระเงินที่เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดโดยอัตโนมัติ ระบบแสดงผลการทำธุรกรรมแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบบริหารจัดการข้อมูลผู้ใช้งานด้วยตัวเอง เช่นในเรื่องของการเพิ่มผู้ใช้งาน การปรับขั้นตอนการอนุมัติรายการและการบริการ เอส ซี บี Digital Token ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นธนาคารไทยแห่งแรกที่นำระบบ Digital Token เข้ามาผสมผสานร่วมกับแพลตฟอร์ม Digital Banking เพื่อทำธุรกรรมออนไลน์ด้วยการรักษาความปลอดภัยระดับสูง คาดว่าจะมีปริมาณธุรกรรมบนแพลตฟอร์มนะคะมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านรายการ เติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับลูกค้าที่สมัครใช้บริการตั้งแต่วันนี้นะคะ จะได้รับโปรโมชั่น ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า และค่าธรรมเนียมรายปี พร้อมฟรีค่าธรรมเนียมชำระบิลและโอนเงินภายในประเทศทุกรายการค่ะ สมัครกันได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ผู้จัดการธุรกิจสัมพันธ์ที่ดูแลท่านอยู่ หรือว่าศูนย์บริการลูกค้าธุรกิจ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งบริการจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ที่มีการพัฒนาเพื่อให้ครอบคลุมลูกค้ามากที่สุดด้วยค่ะ ปิดท้ายกันนะคะ จากข่าวของรัสเซียที่ก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงต้นรายการเรามีการพูดคุยกันถึงประเทศที่ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียค่ะ แต่ว่าประเทศที่เป็นมิตรนะคะ รัสเซียบอกว่าเตรียมมีการเปิดประเทศต้อนรับกันแล้วด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะรวมถึงประเทศไทยค่ะโดยวันนี้นะคะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีรัสเซียนายมิคาอิล มิซูสตินค่ะ มีการประกาศนะคะว่ารัสเซียมีแผนกลับมาเปิดเส้นทางการบินกับ ห้าสิบสอง ประเทศ หลังวันที่ เก้า เมษายนนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ได้สั่งปิดไปเพื่อเป็นการสกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานนะคะว่า ห้าสิบสอง ประเทศ ล้วนเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา แอฟริกาใต้ แอลจีเรีย จีน เลบานอน เปรู ปากีสถาน และประเทศอื่นๆ โดยประเทศที่เป็นมิตรนะคะ ก็หมายถึงประเทศที่ไม่ได้ร่วมคว่ำบาตรรัสเซีย ตามรอยชาติตะวันตก ซึ่งหมายความว่าการกลับมาเปิดเส้นทางของรัสเซียในครั้งนี้ น่าจะรวมถึงประเทศไทยในรายชื่อ ห้าสิบสอง ประเทศนี้ด้วยค่ะโดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะ มีขึ้นหลังเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้ หกสิบสาม รัสเซียเขาได้สั่งจำกัดการเดินทาง เพื่อเป็นการสกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมาตรการหลายอย่างนะคะยังคงมีการบังคับใช้จนถึงวันนี้ แต่ว่ารัสเซียก็ได้ทยอยเพิ่มรายชื่อประเทศที่เปิดให้เดินทางได้ค่ะส่วนประเทศที่ถูกระบุในรายชื่อไม่เป็นมิตรของรัสเซียนะคะ ก็คือประเทศที่ได้ออกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย หลังจากที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารต่อยูเครน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ประเทศและดินแดนที่ปรากฏในรายชื่อที่ไม่เป็นมิตรของรัสเซียนะคะ ซึ่งก็มีตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา สหภาพยุโรป สหราชอาณาจักร ยูเครนนะคะ หรือว่าแม้แต่ไอร์แลนด์นะคะ ก็ยังคงเป็นประเทศที่ไม่เป็นมิตร แล้วก็ยังไม่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวกันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวที่เกิดขึ้นในแวดวงเศรษฐกิจทั้งการเงินการลงทุนในประเทศและต่างประเทศที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ